ดูเสียงนก สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเช้านี้เดี๋ยวจะพา ไปติดตาม ดูผลงานของ มะม่วงกวนเนาะ ว่าจะผ่าน ตามดังคำที่ท่านผู้ชมให้รีวิวเออให้คะแนนให้ผ่าน เออหรือไม่เนาะเดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าผลงานออกมานั้น จะเป็นเช่นไรอ่าไปดูกันเลยครับ อ่าตามไปดูกันเมื่อวานนี้ครับนี่ผลงาน ที่ท่านผู้ชมเห็น ขั้นตอนเนาะ <coughs> กรรมวิธีการ ทำมะม่วงกวนของพี่ดาลิงเมื่อวานที่ที่เห็นอยู่ตั้งแต่เริ่มนำมะม่วงมาปอก มาปอก เปลือกเนาะคำว่าปอกเปลือกคือมะม่วงมันก็สุกแล้วละเพียงแต่ว่ามันยังไม่งอมเท่าไหร่เนาะแล้วก็มาปั่นมาผสมปั่นท่านผู้ชมสังเกตนะขณะนี้คือเวลาก็ เก้าโมงหรือยังเดี๋ยวที่ทีนี้แดดมันค่อนข้างจะแรงพอสมควรแล้วสังเกตดูดีๆเนาะ ที่บริเวณที่ตากเนี่ยแทบไม่มีแมลงวันเลยเนาะที่จะมาตอม มะม่วงก็มีบ้างเนาะเป็นตัวๆแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เยอะหรือไม่ได้ว่าดูจนน่าเกลียดอันนี้ก็คือ ผลงานเมื่อวานหลังจากที่ ปั่นเสร็จสับเอาไปเคี่ยวกับไฟเนาะ เคี่ยวกับไฟจน มันเดือดจนน้ำในมะม่วงนะคำว่าน้ำในมะม่วงก็คือมะม่วงมันมันก็ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่แล้วภายในลูกมันเนาะทีนี้เราก็มา เคี่ยวกับไฟจนมันสุกได้ที่ จนไอน้ำที่อยู่มะม่วงระเหยทิ้งไปหมดเราก็มา จัด ใส่ ภาชนะก็คือนำใบไม้ใบทองกวาวหรือใบดอกจานนั่นเอง มาใส่ให้ได้เหมาะเหมาะสมเนาะกับที่เราต้องการก็นำมาตากแดดพึ่งแดดให้มันแห้ง วันนี้ถ้าเกิด แดดแรงจริงๆก็น่าจะ น่าจะได้นะน่าจะ แกะออกมาได้ท่านผู้ชมดูสิความที่เราประณีตพึงทำให้อย่าง สะอาด คำว่าสะอาดก็คือปกติถ้ามันจะมีกลิ่นมีเสียนี่แมลงมันจะมาโตมาไต ให้ดู ไม่เป็นที่น่ารับประทานแต่ว่าเราก็ ทำสะอาดจริงๆไม่ได้ใช้มือตักนะมันร้อนเราต้องใช้ภาชนะทัพพีตักใส่ใบ ใบเนี้ย ใบทองกวาวหรือใบใบดอกจานนี่แหละ แล้วก็พอได้สัดส่วนที่พอเหมาะเราก็เอามา วางแล้วก็มาผึ่งแดดตากแดดอย่างเงี้ยให้มันแห้งที่จริงตอนแรกนึกว่าจะต้องใช้มุ้งซะแล้วล่ะเอาถ้าแมลงวันจัดจัดเยอะๆ พี่ดาริงก็จะเอามุ้งนั่นแหละมากางครอบเอาไว้เพราะว่าอย่าลืมว่าหน้านี้หน้าฝนหน้า มะม่วงนะแล้วแมลงมันจะเยอะเราก็จะต้องเน้นความสะอาดเป็นที่หนึ่งเป็นอันดับหนึ่งเราก็จะใช้มุ้งมากางแต่บังเอิญโชคดีที่ เอ่อไม่มีแมลงมากวน เลยนะพูดถึงแทบจะไม่มีเลยล่ะ ก็อย่างที่ท่านเห็นคราวนี้ เอ่อจะพาไปดูว่า เนี่ย ต้นนี้ก็ออกช่ออีกแล้วจะได้กินได้ออกติดแน่ๆเลยท่านผู้ชมอันนี้มา ดอกดอกดอกต้นนี้กำลังออกช่อมาเดี๋ยวอีก อีกไม่นานก็จะได้จะได้กินผลมันแน่นอนเลย นี่มะม่วง อันนี้เก็บสดๆจากต้นเมื่อเช้าเลยเพราะว่า มันได้ที่มันใกล้ได้ที่ ดาริงก็ไปเก็บ มาแล้วก็มาแช่น้ำให้มันสะอาดจะไปล้างแล้วบ่มไอ้นี้ อันนี้จะบ่มแล้วก็พอสุกก็มารับประทานกับ ข้าวเหนียวมูนหรือข้าวเหนียวมูนนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ เชิญนะครับมารับประทานได้ไม่ไม่ไม่เสียตังค์ ก็เขาแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนพี่ดาลิงพี่ดาลิงก็จะมีอันนี้ อยู่ที่จังหวะเนาะท่านใดสนใจแวะเวียนมาเยี่ยม มาเล่นมานั่งคุยกันก็จะทำมะม่วง ให้รับประทานกันไม่ห่วงนะไม่ขายไม่จำหน่ายคือแบ่งแบ่งอันนี้บางอย่างมันจะเสียนะท่านผู้ชมแต่ว่าลูกสวยๆเราก็มีเราก็เอามา ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ มาปอกบ่มมันสุกบางทีมันสุกอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราให้มันสุก เต็มที่ก่อนแล้วก็มารับประทานกับข้าวเหนียวมูนก็จะได้รสชาติที่อร่อยอ่าแล้วพาไปดู ต้นที่ดาลิงมีมีมีคำถามถามมาว่า พี่ดาลิงเอาต้นไหนมามามาทำ เอ่อ มะม่วงเออมะม่วงกวนนี่ไงต้นเนี้ยต้นที่เห็นอยู่นี่เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนี่เนี่ยต้นนี้แหละ ที่มันออกมาเดี๋ยว ซูมได้ไหมโอเคนี่แหละต้นนี้แหละครับท่านผู้ชม ที่มันหล่นออกมาเนี่ยต้นนี้มันเปรี้ยว ค่อนข้างจะเปรี้ยวเลยว่าความอร่อยไหมมันไม่อร่อยเลยถ้าถ้าไปกินแบบ ปกติแต่ว่าด้วยความที่ เราเอามาทำเป็นเนี่ยมันหล่นอย่างเงี้ยครับมันตกลงมาบนพื้นดินแล้วล่ะเราไม่ได้เก็บแต่ว่าพี่ดาลิงก็ไม่ได้ไม่ได้เสียเรียเอามาล้างทำความสะอาด อันนี้ไม่ใช่อันนี้คนละพันอันนี้เป็น เป็นมะม่วงทองดำนะครับเป็นทองดำซึ่ง ซึ่งเนี่ยต้นเหล่านี้ ที่ออกช่อออกดกพร้อมที่จะเก็บมาบ่ม ในวันถัดไปนะครับสังเกตดูดูสิ ลูกจะสวยเนียนเนี่ยดก ดกทีเดียว ดกมากทีเดียวอันนี้ก็คือให้เห็นเฉพาะบางส่วนคราวนี้ เอ่อมามาดูต้น ต้นนี้ก็คือ เนี่ยดูดก อันนี้ของเป็นต้นของ อ่าพันธุ์ น้ำดอกไม้เนี่ยน้ำดอกไม้น้ำดอกไม้ ลูกสวยงามมากเลย เดี๋ยวจะเก็บมาบ่ม บ่มแล้วก็ พามารับประทานกับน้ำดอกไม้เอ้ยไม่ใช่สิ กับข้าวเหนียวมูนขอโทษทีพูดผิดหิวข้าวหรือเปล่าหิวถึงพูดผิดพูดถูก นี่ไงเมื่อเช้าเก็บไปก็ หลายต้นอยู่เก็บไปบ่มไว้ สำหรับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ พี่ดาริงก็แวะเวียนมาเล่นด้วยก็ได้กินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ห่วงนี่เห็นไหม ลูกงามมากเลยท่านผู้ชมเอ๋ย เนี่ยลูกนี้กำลังใกล้จะได้ที่แล้วล่ะ ดูสิ สะอาดสะอ้าน พอบำรุงมันด้วยไงทีนี้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือต้นมะม่วง น้ำดอกไม้ คราวนี้ พาไปดูกล้วยหน่อย กล้วยสวยงามมากเลย กล้วยหอมเขียวเนี่ย ยังไม่แก่ กำลังจะแก่ได้ที่แล้ว เห็นไหมมะม่วง มะม่วงไอ ไม่ใช่สิกล้วยทำไมพูดกล้วยเป็นมะม่วงล่ะเออแปลก เป็นกล้วยหอมทองกล้วยหอมทอง หรือหอมเขียว พอพอปลูกเหมือนมันหอมทองแต่พอออกมาเป็นหอมเขียว พันธุ์มันกลายหรือเปล่าไม่รู้นะแต่พอต้นสุก เออมันเป็นหอมเขียวอันนี้ก็คือ ต้นกล้วยนะครับสองเครือที่รอวันตัดมาบ่มส่วนเครือนี้ก็คือกำลัง ไล่ๆกันยังไม่ได้ที่ ต่อมา เห็นไหมมีแต่ต้นมะม่วง อันนี้เขาเรียกว่า มะม่วงพันธุ์สามรส อันนี้ อันนี้ซื้อซื้อต้นตอนมาจาก คุณสำเนียงหรือคุณเพลินนะครับนะลูก ท่าน ตอนแล้วก็ขายจำหน่ายผมก็มาปลูก สุดท้ายก็ได้กินสมใจ ก็ หนึ่งสองอันนี้สามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้หลายหน่วยเลยล่ะครับ เนี่ยต้นก็ไม่ได้ใหญ่สามปี ก็ได้กินได้รับประทานอันนี้ก็คือ ผลทองดำนะครับที่เราเอามากินกับ เอ่อข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะมูลเนี่ย ให้สองหน่วยตรงนู้น กำลังแก่ได้ที่แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้จะเก็บให้หมด นี่ฝรั่งฝรั่งของคุณครูวิไลให้ต้นมาปลูก ไปดูต้นนั้นสิใหญ่มากเลยไม่ได้สูงนะท่านผู้ชมเนี่ยมันเตี้ยเองผมยืนอยู่เนี่ย อันนี้ โอ้อันนี้สุกใกล้แล้วล่ะ เนี่ยเห็นไหมใหญ่ๆมากเลย เนื้อหนาเนื้อเยอะเมล็ดบาง ครับนี่แหละ มะม่วงที่ ท่านผู้ชมได้เห็นพี่ดาลิง รับประทานทุกวันทุกวันอ่ะก็คือต้นต้นแถวๆนี้แหละไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อจากตลาดมาหรอกนะเพราะมันมี มันมี ในสวนเราที่เราปลูกดูแลเอาไว้ มันก็ได้มีความสุขสำหรับเราไม่ต้องซื้อคนอื่นเข้ามากิน นะครับอันนี้อันนี้แหละคือที่มาที่ไปของ <coughs> มะม่วงกวนเมื่อวาน พอมันเหลือไม่ใช่เหลือใช้ที่เราไม่ได้กิน มันร่วงหล่นทิ้งก็เปล่าประโยชน์เราก็ นำมาแปรรูปเป็นอย่างอื่นอันนี้มะม่วงนี่ก็สุกแล้วนี่ สวายซอ อืมสวายซอ นี่ อันนี้ต้นพันธุ์ทองดำ กำลังโตมาเต็มที่ เนี่ยเห็นไหม มีแต่ต้นมะม่วงมีแต่ลูกมะม่วงเนี่ยบางทีมันก็ แอบอยู่ภายในมันจะมีอยู่ เห็นไหมนั่นอะที่มันมันซ่อนอยู่ เราก็ไม่สามารถมองเห็นบางทีจนมันสุกแล้วมันหล่นมาบางครั้งก็น่าเสียดายลูกสวยๆ เราต้องมันมาตรวจตราดูบ่อยๆนะครับมันถึงจะ ได้ได้กินอันนี้พันธุ์เขียวใหญ่ ลูกหนึ่งก็ อันนี้ได้ประมาณครึ่งกิโลแล้วแหละยังไม่แก่ บางลูกบางหน่วยก็ ลูกเกือบเกือบกิโลท่านผู้ชมอันนี้ก็คือ นี่ก็ซื้อมาเหมือนกัน ซื้อของคุณลำเพลินคุณสำเนียงแต่ไอ้เมื่อกี้ที่ผ่านมาตรงนั้นเป็นข้าวเหนียวเขียวใหญ่สามรส อันนี้สวายซอเน เทียบหลังจับดัลมันไม่ได้สูงเลย ดูแค่นิดเดียวเองอันนี้เดี๋ยวพอมันสุกเราไปทำ ไปทำอะไรนะ ข้าวเหนียวเอ้ยไปทำ เอ่อ ข้าวเหนียวกวนไม่ใช่มะม่วงกวนโอ้พูดผิดหิวข้าวแน่ๆเลยอ่ะ เราก็พาไปดูสรุปจบตอน เนี่ยขี้เหล็กมาเก็บได้นะ สวยงามมากเลยกำลังออกมาอยู่หน้าบ้านเลยไม่ต้องไปหาไกล พอมีกินเนาะถ้า ถ้าเราชอบเอ่อประเภทขี้เหล็กมาแกง มันก็ได้ออกตลอดออกออกตลอดแหละท่านผู้ชมเอ๋ยเนี่ยเห็นไหมมะม่วงอันนี้ออกช่อออกออกลูกแล้วเดี๋ยวออกลูกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะซูมมาดูก่อน <coughs> เนี่ย นี่ก็คือ อ้าว ไหน เมื่อกี้น่ะ เห็นไหม ไม่เห็น กล้องมัน เออไม่เห็นอ่ะมันปรับสภาพไม่ได้โอเคไม่ต้องดู หันมาทางนี้ มาทางนี้ก่อน เพราะว่า เอ่อพาไปดูสุดท้ายสรุปจบก่อนเนาะ จบไอ้ที่ว่า เอาไหนเมื่อกี้อยู่ไหน สรุปจบตอนเราพาไปดู มะม่วงโกนนั่นแหละเออตอนนี้แดดแรงมากแล้วล่ะแดดแรงมากแล้วล่ะ น่าจะน่าจะได้กินน่าจะสุกเออน่าจะแห้งวันนี้เนาะไม่แน่ใจ เพราะดูสิท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งแมลงวันไม่มีไตไม่มีไม่มีตอมเลย เนื่องจากเอ่อทำสะอาดทำดีมันก็จะออกมาแบบนี้แหละ สีก็เปลี่ยนแล้วจะเป็นสีออกนวลๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไง จะให้คนที่ได้รับชิมก็คือคนที่เม้นเมื่อวานบอกว่าขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยเดี๋ยวจะให้คนละชิ้นนะครับท่านใดที่อยากจะชิมดูก็ไม่ให้มากกว่านั้นให้แค่ ชิ้นหนึ่งพอให้ชิมฟรีๆก็เม้นมาได้นะว่าต้องการจะชิม รสชาติของมะม่วงกวนอันนี้ของพี่ดาลิงเอาเป็นว่าคงจะขอยุติ คลิปสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ขอ อนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดที่พูด ผิดพูดถูกหรือไม่ตรงข้อมูลใดๆก็ขอโทษขออภัย ท่านผู้ชมไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ